สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องทุกคนทุกคนครับผม <laughs> เป๊กก่อนแดกมาอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ มากับเมนูเนี่ยพี่น้องเนี่ยโอ้ยเมนูไอ้ยำปูอัดเนาะพี่น้องเนาะยำปูอัดแซ่บๆร่วมกันกับพี่น้องกับบรรยากาศช่วงเที่ยงเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยเอ้ยเบิ่งเนี่ย <laughs> เอ้าสวดซ้ำบุกกูวันนี้แซ่บๆร่วมกันครับผม เนาะกับ เนี่ยกับผักเฮาผักไก่ผักสลัดแล้วก็มีผักขอดเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บๆเหมือนกันมื้อนี้ฝีมือเมียจ๋าครับผมมี เนี่ยคิดอยาก เนาะโอ้เบิ่งเส้นเฮาเฮ็ดเส้นเฮาก็อุ้ยตุ้ยอยู่เนี่ยปูอัดเป็นตอนเป็นตอน แซ่บๆโอ้มามาพี่น้องมา ก่อนจะกินคือเก่าพี่น้องก่อนจะกินคือเก่าเนาะตามประเพณี วัฒนธรรมของเป๊กก่อนแดกครับผม <laughs> เอาอย่างหน่อยเนาะพี่น้องเนาะโอ้ช่วงนี้ รู้สึกว่าบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปปานใดพี่น้อง เพราะว่าค่ายากอยู่พี่น้องเนาะโอ้ยงานยากยากคักยากแน่ช่วงนี้เนาะ บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะจังใดจังใดก็อย่าลืมกันเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกันเด้อ เอาจักหน่อยครับผม นี่แหละพี่น้องชีวิตโรงงาน เนาะ โอ้ยบ่มีเวลา ตื่นขึ้นตี 4ตี 5เนาะพี่น้องฟ้าวไปเฮ็ดการเฮ็ดการเฮ็ดงานแต่มื้อนี้ <coughs> ช่วงนี้ก็เข้ากะพี่น้อง เอ้าแซ่บๆบัดนี้คือเก่า แซ่บ คือ เส้นมันต้องหมุนติ้วๆเนาะพี่น้อง โอ้ เข้าท่าเว้ยยำปูอัดก็เลย แซ่บอยู่พี่น้องแซ่บอยู่ ว่า แม่จ๋ามันจะใจไหนบ้าง ใจวิญญาณหมูบ่ ใจหมูสับเล็กน้อยแบบนี้ละ ขอค่ะ อืม อืม สอนสดกันนะพี่น้อง อืม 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 แซ่บอยู่พี่น้องแซ่บอยู่ อืม โอ้ ปูอัดนี่สองแถวเนี่ยพี่น้อง อืม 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 โอ้ มันเป็นย้อนเป็กบ่พี่น้อง แซ่บบ่ อืม เมียจ๋าเฮ็ดแซ่บ อืม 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 โอ้ เข้ากันอยู่พี่น้องก็ไป กินกันกับผัก สลัดผักคอด ลมหมดครับพี่ ลมหลายครับ ลมแห้ง หลายแห้งเบิดแล้วพี่น้อง วันแต่เบิดหนาวแล้วยังมีหนาวมีลมของมันอยู่ ปลูกกล้วยไว้ข้างหลังบ้าน จ้ากินได้กินบ่ได้กิน ลมพัดแห้งพวกมันเป็นตะลมแม่พี่น้อง กล้วยหอม ว้าย เบิ่งขึ้นหน่อยๆเนี่ยพี่น้องโอ้ จอดจานบุโก ผักไม่หน่อยเพราะว่าพี่น้อง ซื้อมาหน่อยเนาะพอกิน หัวเต้าหู้ ว่ามายำก็แซ่บ ลืมเลยพี่น้อง แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ โอ้
จ่งไว้ให้แน่
ไม่ พี่น้องลืมว่ะ ลืมพี่น้องลืมโอ้ลืมจงไว้เมียจ๋าเนาะพี่น้องเนาะ ใกล้เบิดเดี๋ยว เกือบไปพี่น้องเอ้ย ลืมแบ่งให้เพิ่นกินน้ำ เอา บัดนี้พี่น้องมาว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยมันก็ยังกลาง จับเลยล่ะ เอาหน่อย โอ้ เอาอีกหน่อยพี่น้องเมียจ๋ากินบ่หลาย เอาพี่น้องมาเนี่ย คลิปนี้มื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง คลิปหน้าเอาไว้พ้อกันใหม่ เนาะ สำหรับมื้อนี้ คลิปนี้บรรยากาศแบบนี้เนาะพี่น้อง เอาไว้ส่ำนี้ก่อน คลิปหน้าเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปนี้ <laughs> เป๊กก่อนแดกขอกล่าวมาสวัสดีครับ